ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการตรวจสอบโครงสร้างอาคารนะครับ เทคนิคที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นเทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำ เราก็จะมาพูดว่า แต่ละวิธีเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง แล้วก็ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการ ทำระเบียงการทรุดตัว หรือการตรวจวัด การว่าอาคารนั้นมันมีการทรุดตัวผิดปกติหรือเปล่านะครับ วิธีที่ใช้ก็คืออาจจะใช้เป็นกล้องระดับธรรมดาทั่วๆไปที่เราใช้กันในการ ทำกล้องทำระดับอาคาร ตัวกล้องระดับเนี่ย ข้อดีก็คือมันก็มีความแม่นยำสูง แต่ว่าข้อเสียคือมันต้องเวลา อาคารทั่วไปมันจะมีผนัง มีประตู สิ่งกีดขวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องย้ายกล้องหลายเที่ยว มันก็จะทำให้การทำงานเนี่ยทำได้ยากนะครับ ในกรณีที่ถ้าอาคารไม่ใช่อาคารที่ ไม่มีสิ่งสิ่งกีดขวางกีดขวางนะครับ ที่ผมใช้ประจำเลยจริงๆแล้วก็คือผมจะใช้เป็นตัวกล้องเลเซอร์ เป็นตัวที่จะใช้ในการ วัดระดับโครงสร้างได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องใช้คนเยอะ บางทีผมก็ใช้คนเดียวหรือว่ามีลูกน้องสักคนหนึ่ง แล้วก็ ตั้งเปลี่ยนจุด การเปลี่ยนจุดก็จะจะง่าย เพราะว่าเลเซอร์ที่กวาดไปเนี่ยเราสามารถ mark ที่ตำแหน่งจุดที่เส้นเลเซอร์กวาดไป แล้วก็เปลี่ยนการตั้งกล้องเลเซอร์ไปหลายๆจุด มันก็จะสามารถทำให้เรารู้ว่าอาคารเนี่ยมันมีการเอียงตัวผิดปกติยังไงได้อย่างรวดเร็วนะครับ พอเราวัดระดับโครงสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยโดยใช้ระดับอ้างอิงสมมุติเนี่ยในการตรวจวัดปุ๊บเราก็มาทำการพลอต เป็นตัวระเบียงโครงสร้างว่าโครงสร้างนี้มันมีการทรุดตัวผิดปกติอะไรยังไง นะ ส่วนเราจะรู้ได้ยังไงว่าการที่ อาคารเนี่ยมันมีการทรุดสมมติมันมีวัดมาได้ประมาณเซนหนึ่งหรือสองเซนมันเป็นการทรุดเองที่มันผิดปกติไหมหรือว่าบางที่เนี่ยมีการทรุดประมาณห้าเซนแล้วมันซีเรียสขนาดไหนนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือดูจากมุมบิดของโครงสร้างก่อน ในวิธีที่ง่ายที่สุดมุมบิดที่ว่านี่ก็คือ การที่เราพิจารณาตำแหน่งสองตำแหน่ง อ่าก็คือตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ที่พูดถึงก็คือเสาสองต้นสมมติเสาสองต้นเนี่ยเราวัดแล้วเนี่ยสองเสาสองต้นมีการ อ่าทรุดตัวแตกต่างกันหรือว่ามีค่าระดับแตกต่างกันประมาณสามเซนติเมตร อ่าสมมติมีสามถ้าเกิดทรุดตัวแตกต่างกันสามเซนติเมตรแล้วสแปนเสา ระหว่างเสาสองต้นเนี้ยมีอ่าสแปนประมาณสักหกเมตร เราเราก็ใช้หกเมตรก็คือประมาณหกร้อย หกร้อยหารด้วยสามร้อยก็เท่ากับสองเซนติเมตร นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้ที่บอกว่าสมมติเขามีการทรุดตัวแตกต่างกันประมาณสามเซนติเมตรเนี่ยแสดงว่าค่าทรุดตัวเนี่ยมีการผิดปกติ อย่างมากแล้วก็คือเกินหนึ่งต่อสามร้อยมันจะทำให้โครงสร้างเนี่ยเกิดการแตกร้าวเสียหายที่ผนัง แต่โครงสร้างหลักที่เป็นโครงสร้างคาน อาคารหรือเสาเนี่ยที่เป็น structure เนี่ยอาจจะยังไม่เสียหาย เพราะว่าเขาสามารถที่จะบิดตัวได้หนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือถ้าเกิด อย่างที่บอกว่า span หก เมตร มันก็คือเขาจะบิดตัวได้ประมาณสี่เซนติเมตรนะครับ อันนี้โดย criteria ทั่วๆไป ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย criteria ที่ว่าเนี่ยเราจะจะสามารถ เอามาใช้พิจารณาว่าอาคารตรงเนี้ย มีการ ซีเรียสหรือไม่ซีเรียสขนาดไหน ถ้าเกิดมีการตรวจ
ชี้ชี้ไปเลยก็ได้นะครับ
ครับผม อย่างเช่นตัวที่ตัวที่ซีเรียสที่สุดเนี่ยก็คือ มีการบิดตัว เกินหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเกิด อาคารอาคารดังกล่าวสมมุติที่เมื่อกี้บอกว่า span หก เมตรเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือประมาณสี่เซนติเมตร ถ้าเขามีการบิดตัวถึง เกินหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือทรุดตัวมากกว่าสี่เซนติเมตรปุ๊บเนี่ยโครงสร้างจะเกิดความเสียหายทันที อันนี้ คือเป็นแปลนที่เป็นพล็อต จากค่าที่เราวัดมาได้การทรุดตัวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถพล็อตกลับมาเป็นค่า distortion angle ก็คือมุมบิดที่ที่ว่านะครับ มุมบิดเนี่ยค่าที่มีมุมบิดต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยโครงสร้างจะเสียหายอย่างหนัก ส่วนที่มีค่ามุมมุมบิด เยอะๆนะครับก็คือสูงกว่า สามร้อยเนี่ยโครงสร้างจะไม่ไม่ไม่มีความเสียหาย ผนังอาคารก็จะไม่มักจะไม่มีการแตกร้าวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างถ้าเกิด มุมบิดเกินหนึ่งต่อสามร้อยเนี่ย จะเกิดการแตกร้าวที่ผนัง แต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่แสดงให้เห็นเนี่ยคืออยู่ประมาณหนึ่งต่อแปดสิบเนี่ยโครงสร้างจะเสียหายรุนแรงนะครับจะวิบัติรุนแรงมาก ถัดมาหลังจากที่เรา ทำการตรวจวัดระเบียงการทรุดตัวโครงสร้างไปแล้วเนี่ย ก็หลายๆเคสเนี่ยเราก็จะทำการขุดตรวจสอบฐานรากว่าฐานรากเดิมเนี่ยเป็นอะไร นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในการประเมินความสามารถในการรับน้ำหนักของฐานรากว่าถ้าเกิดเสาเข็มขนาดเป็น ไอ สิบแปด น้ำหนักที่ถ่ายลงไปเนี่ย ไอ สิบแปด ส่วนใหญ่ก็จะใช้ safe load ประมาณอยู่ประมาณสิบห้าตันแต่ถ้าเกิดคำนวณแล้วน้ำหนักโครงสร้างเนี่ยมันปาเข้าไปยี่สิบกว่ากับสามสิบตันเนี่ยก็แสดงว่าฐานรากมีปัญหาละ แต่ในบางกรณี ที่เราเจอเป็นประจำเนี่ยก็คือพวกฐานรากที่เป็นเสาเข็มไม้นะครับหลายๆเคสเนี่ยก็คือจะเจอว่าเป็นฐานรากเสาเสาเข็มไม้เป็นอาคารเก่าๆเนี่ยก็ต้องมาประเมินว่าเสาไอตัวเสาเข็มเนี่ยขนาด diameter ประมาณเท่าไหร่ส่วนใหญ่ที่ใช้ในปัจจุบันนี้ก็ประมาณห้านิ้วหรือว่าหกนิ้ว ส่วนเสาเข็มไม้เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยต้องพิจารณานิดนึงถ้าเป็นเสาเข็มต้นใหญ่ๆเนี่ยบางที เข็มที่อ่า diameter ของเสาเข็มเนี่ย ที่โคนเนี่ย เราจะพบว่า มันจะใหญ่กว่า diameter โดยรวมนะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยที่โคนเนี่ยมันจะกว้างขนาด diameter เนี่ยมันจะกว้างกว่าที่ที่อ่าที่ปลายต้น แล้วเวลาเขาใช้ไปทำเสาเข็มเนี่ยเขาก็จะตัดแล้วก็อ่าพลิกหัวคว่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดที่โคนเนี่ยจริงๆเราต้องปรับลดค่าตัว diameter เสาเข็มลง อันนี้ก็เป็นเทคนิคนิดหนึ่งที่ต้องพิจารณา ไม่ใช่ว่าพอเราเห็นว่า diameter อ่าข้างบนที่ฐานรากเนี่ยเป็นสมมุติขนาด diameter หกสิบ เซน จริงๆแล้วไอ้เข็มต้นนั้นน่ะอาจจะ diameter เฉลี่ยโดยรวมแล้วไม่ถึง หกสิบ เซน อาจจะอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ อ่าอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ในการตรวจสอบความยาวเสาเข็ม วิธีที่ใช้ในการตรวจสอบความยาวเสาเข็มที่แน่นอนที่สุดในปัจจุบันเนี่ยก็คือวิธี parallel seismic test ไม่ใช่วิธี seismic test นะครับ seismic test ที่ใช้ใช้กันอยู่ในปัจจุบันที่ใช้การเคาะเสาเข็มเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการวัดความสมบูรณ์ของเสาเข็ม ไม่ได้วัดความยาวของเสาเข็ม การที่วัดความยาวของเสาเข็มได้เป็นวิธีเป็นผลที่ได้จากการประเมินอย่างหยาบๆ หลายๆเคสเนี่ยที่ผมไปทำงานมาเนี่ยเสาเข็มเนี่ยยาวประมาณยี่สิบ เมตร แต่ว่าเขาไปเคาะเสาเข็มแล้วโดยวิธี seismic ธรรมดาเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเสาเข็มนั้นน่ะยาวแค่ สิบเจ็ด เมตร สิบหก เมตร มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าค่าที่เขาใช้ในการ predict เนี่ยมันจะมี error เกิดขึ้นเยอะนะครับ เป็นค่าแค่ประเมินคร่าวๆเท่านั้นเอง นั้นเราก็มาดูว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะวัดความยาวเสาเข็มที่แน่นอนเนี่ยต้องใช้วิธี parallel seismic parallel seismic เนี่ยทำยังไง วิธีทำก็คือจะต้องปกติเนี่ยก็คือจะต้องอาวางท่อลงไปให้ยาวกว่าเสาเข็มที่เราต้องการจะรู้ความยาวที่แน่นอน อย่างเช่นเสาเข็มเดิมเนี่ยเราคิดว่ามันยาวประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ด เมตร เราก็ต้องฝังท่อลงไปให้ยาวสักประมาณ ยี่สิบห้า เมตร หรือถ้าเกิดเสาเข็มเสาเข็มเดิมเนี่ยมันอาจจะยาวได้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมตร ท่อที่เราฝังลงไปข้างๆเสาเข็มเนี่ยก็ต้องวางให้ยาวร่วมๆสามสิบ เมตรขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเวลาตอน test เนี่ยก็คือเขาจะทำยังไง จะส่งอ่าจะทำการใช้ค้อนเนี่ยเคาะที่ตัวฐานรากเพื่อส่งสัญญาณลงไปนะครับอ่าเราก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยอ่าคอยมีตัวรับสัญญาณเนี่ยค่อยๆส่งไปในท่อที่อยู่ข้างๆอ่าตัวรับสัญญาณเนี่ยก็ก็จะค่อยๆรับสัญญาณ แล้วก็เอาออกมาพอตออกมาเป็นกราฟทางรูปขวามือนะครับ พอพอตออกมาเป็นเป็นกราฟออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถหาค่าความยาวเสาเข็มได้ ค่าความยาวเสาเข็มที่ ตรวจหาโดยวิธี parallel seismic test เนี่ยจะมีค่า error อยู่ประมาณสัก ห้าสิบ เซนถึงประมาณเมตรหนึ่งโดยปกติ นะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยตัวท่อ เราจะต้อง ยาวกว่าเสาเข็ม ถ้าเกิดท่อเนี่ยยาวใกล้เคียงกับความยาวเสาเข็มเนี่ยค่าจะ error ได้เยอะ นะครับ เพราะว่าเราจะอ่านความชันของกราฟผิดพลาดได้ง่าย นี่ก็คือเป็นหลักการวิธีทดสอบ parallel seismic ก็จะอ่านไปเรื่อยๆ อีกวิธี ถัดมาก็คือวิธีการวัดความกว้างของรอยแตกร้าวด้วย crack meter ที่ใช้ในการตรวจสอบอาคารนะครับ ตัว crack meter เนี่ยก็คือจะเป็นแผ่นที่ แสดงแต่ละขีดแต่ละขีดเนี่ยจะแสดงความกว้างของรอยแตกร้าว ก็คือเขาจะมีบอกอย่าง อย่างบางขีดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร อีก อีกขีดหนึ่งอาจจะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เป็นความกว้างงั้นเราก็ใช้แผ่นวัดเนี่ยทาบไปที่รอยแตกร้าวว่ารอยแตกร้าวเนี่ยมัน อ่าไอตัวรอยดำๆที่เป็นความกว้างเนี่ยมันทับรอยแตกร้าวเนี่ย ตรงไหนที่สนิทพอดี เราก็จะใช้ว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่ ความกว้างของรอยแตกร้าวเนี่ยมีขนาดเท่านี้ รอยแตกร้าวเนี่ย ความกว้างของรอยแตกร้าวเนี่ยเรารู้แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือพอเรารู้ความกว้างของรอยแตกร้าวแล้วเนี่ยเราก็จะพอรู้ว่าโครงสร้างดังกล่าวเนี่ยมัน มีความซีเรียสขนาดไหน ความเสียหายเนี่ยมัน สามารถซ่อมโดยวิธีอะไร ถ้า โครงสร้างเนี่ยมีรอยแตกร้าวขนาดแคบมากเนี่ยการซ่อมแซมโดยวิธี epoxy injection เนี่ย ที่เรานิยมโดยทั่วๆไปจริงๆแล้วไม่สามารถทำได้ เช่นรอยแตกร้าวที่ กว้างน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ตาม เอ ซี ไอ สองสองสี่ เนี่ยเขาบอกว่ารอยแตกร้าวเนี่ยถ้าเป็นในที่ที่อากาศแห้ง หรือมีการหุ้มและมีการหุ้มป้องกัน เช่นมีการฉาบปูนอย่างเงี้ย สามารถเกิดขึ้นได้ประมาณถึง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องซ่อมแซมอะไรเลย เพราะว่าซ่อมไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ ส่วนถ้าเกิดเป็นในที่ที่มีอากาศชื้นหรือในดินเนี่ยเราไม่มีวัสดุ หุ้มป้องกันเนี่ยรอยแตกร้าวสามารถกว้างได้ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร อ่าเพราะว่าที่เขาบอกว่าคือถ้าเกิดรอยแตกร้าว กว้างน้อยมากเนี่ยความชื้นก็เข้าไปยากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันจะทำให้คุณตัดสินใจที่ใช้วิธีการในการซ่อมแซมโครงสร้างได้ ว่าเราก็รู้ว่าโครงสร้างที่มันรอยร้าวขนาดนี้มันซีเรียสขนาดไหน ครับ วิธีถัดมานะครับก็คือวิธีการตรวจสอบความหนาของโครงสร้างเหล็ก วิธีนี้นี่ใช้ ประโยชน์ยังไงบ้าง ก็คือ อย่างหนึ่งก็อย่างง่ายๆก็คือ คุณสามารถจะจะเช็คอย่างอันนี้อย่างรูปซ้ายมือเนี่ยเป็นเสาเข็มเหล็ก ที่ อ่าอยู่ในทะเล การที่เราตรวจสอบความหนาของเสาอ่าของของเหล็กเนี่ยก็จะทำให้รู้ว่า ไอ้เหล็กตัวเนี้ย มันมีการกัดกร่อนไปประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ หรือจะสามารถเช็คว่าโครงสร้างที่เห็นทั่วๆไปเนี่ยที่จะสร้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ความหนาของเหล็กเนี่ยผิดสเปคหรือไม่ เพราะว่าหลายๆเคสเนี่ยบ้านเราเนี่ยผู้รับเหมาก็มีการโกงความหนาของเหล็กอยู่เป็นประจำ บางเคสเนี่ยอย่างเคสนี้ ตามสเปคแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ท่อเหล็กความหนา สามจุดห้า มิล แต่พอมาตรวจวัดแล้วเรียบปรากฏว่าความหนาเหล็กเหลืออยู่แค่ประมาณ สาม มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ หลักการของพวกเครื่องมือเนี้ยก็คือใช้วิธีการส่งคลื่นอุลตราโซนิก ที่ หัวหัววัดนะครับ ส่งไปแล้วก็สะท้อนกลับมา เขาก็จะสามารถเช็คได้ว่าไอ้ตัวชิ้นงานเนี้ยมันมีความหนาอยู่ประมาณเท่าไหร่ ก็เป็นหลักการของคลื่น ยู พี วี ทั่วๆไป อ่าถัดมาก็เป็นวิธีการวัดความหนาสีของโครงสร้างเหล็ก อ่าอย่างรูปซ้ายมือก็คือวัดความหนาของสีว่าสีกันสนิมเนี่ย ความหนาหายไปเท่าไหร่หรือว่าอ่าก่อนที่จะตรวจรับงานกันเนี่ยอย่างถ้าเป็นพวกสเปคของสีที่เป็นโครงสร้าง ในทะเลที่เขากันการกัดกร่อนมากๆเนี่ยความหนาเนี่ยเขาต้องหนาประมาณสองร้อยไมครอนเลย เราก็สามารถวัดได้ว่าตัวที่ทาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันหนาถึงหรือเปล่าหรือว่าโครงสร้างเดิมที่เคยทำไว้แล้วตอนนี้เนี่ยสีมันมีการ ผุกร่อนไปเยอะขนาดไหนนะครับ หรือถ้าเป็นโครงสร้างทั่วๆไปที่เราใช้ในงานก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีสเปคอีกว่า ถ้าเป็นสีมาตรมาตรฐานของสีกันสนิมที่เป็นสีรองพื้นพวกเลสออกไซด์เนี่ย มันควรจะหนาประมาณสี่สิบไมครอนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกสีทับหน้าเนี่ยมันก็จะหนาอยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ไมครอนอืมซึ่ง เคสประมาณนี้พอเวลาถ้าเป็นโครงสร้างที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทาสีกันสนิมเรียบร้อยทาสีทับหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันควรจะหนาประมาณสักแปดสิบไมครอน แต่เกือบทุกเคสที่ผมไปตรวจสอบเนี่ยจะพบว่า ความหนารวม สีกันสนิมกับสีทับหน้าเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณสี่สิบไมครอนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าส่วนใหญ่ผู้รับเหมาบ้านเราเนี่ยทาสีกันสนิมเนี่ยความหนาไม่ไม่ได้มาตรฐานอ่า ก็จะค่อนข้างบางผิดปกติ นะครับ สิ่งพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดปัญหาว่าโครงสร้างถ้าเป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ยแทนที่มันจะทาสีกันสนิมแล้วจะอยู่ได้อายุประมาณสักสิบปีขึ้นไปเนี่ยบางที ห้าหก ปีก็เริ่มมีปัญหาเป็นสนิมละครับ อืม ถัดไปอันนี้เป็นวิธีการตรวจสอบความแข็งแรงของคอนกรีตโดยวิธี Rebound Hammer ซึ่งก็ทุกๆท่านก็ จะรู้จักกันดีว่าวิธีนี้ มักจะนิยมใช้ในการทดสอบความแข็งแรงของคอนกรีต แต่ผมจะบอกว่าวิธีนี้เนี่ย บางท่านจะไม่ค่อยรู้ว่าการใช้ Rebound Hammer ในการตรวจสอบเนี่ยค่าที่ได้เนี่ยมันจะเป็นความแข็งที่ผิว จะไม่ใช่ความแข็งแรงของคอนกรีตทั้งหมดจริงๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัว quality ของ คอนกรีตเนี่ยเราจะพอบอกได้โดยการที่เราทดสอบค่า Rebound Hammer ค่าถ้าค่า Rebound Hammer เนี่ยต่ำกว่า สามสิบเนี่ยแสดงว่าคุณภาพคอนกรีตเนี่ยต่ำมาก strength ก็จะต่ำมาก แต่ถ้าอยู่ประมาณเคสกลางๆประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เนี่ย strength ของคอนกรีตเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางถึงค่อนข้างดีนะครับ ส่วนถ้าเกิดเกินสี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็คือจะอยู่ในเกณฑ์ที่ strength จะสูงมาก โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย strength ถ้าค่า Rebound Hammer เกิน สี่สิบห้า เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผม test เนี่ย strength ก็มักจะเกิน สองร้อยแปดสิบ เค เอส ซี ขึ้นไป แต่มันไม่ใช่ว่าค่า Rebound Hammer สี่สิบห้า แล้ว strength ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ เค เอส ซี อันนี้อันนี้ไม่ใช่เลย ในการ test ค่า Rebound Hammer เนี่ย มันก็จะต้องดูทิศทางด้วย ที่เราใช้ในการ test ถ้าเกิดกดจากข้างบน เทียบกับกดจาก กลางด้านข้างด้านข้างคานอ่าอันนี้ใต้สมมตินี้ยิงที่ใต้ท้องคาน มันก็จะ ค่าที่ได้เนี่ยสามค่าสามทิศทางเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันอืมมันก็จะต้องเอาไปปรับลดลงมาถ้าเกิดยิงจากข้างบนเนี่ยค่าจะได้สูง ถ้ายิงจากข้างล่างเนี่ยค่าจะได้ค่อนข้างอ่าต่ำ ไอ้โทษที เบรกได้ไหมอ่า ก็คือ
ต่อเลยเดี๋ยวตัดออกครับ
ครับอ่าถ้าเกิดยิงยิงจากกดจากข้างบนเนี่ยค่าที่สะท้อนสะท้อนกลับไปเนี่ยจะออกในแนวอ่าจะออกเป็นค่าที่น้อยกว่านะครับส่วนถ้าเกิดยิงจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยค่าที่สะท้อนกลับมาเนี่ย จะมีค่าที่สูงกว่าปกติถ้าเทียบกับ
ช่วยเดี๋ยวตัดก่อนก็ได้